วันนี้มาแชร์ประสบการณ์การตรวจสายตาและสุขภาพตา สิบหก ขั้นตอนภายในร้านแว่นตาค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Better Vision Prestige นะคะ ErawanBangkok ชั้น สี่ หรือว่าร้านหอแว่นนั่นเอง สาขานี้คือพื้นที่ใหญ่มากแต่มีความเป็นส่วนตัวสุดๆ และมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ดีที่สุดรวมถึงการบริการแบบ Personalized ที่มีพนักงานผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นนักทัศนมาตรจักษุแพทย์ และสไตลิสต์ที่แนะนำกรอบ และที่นี่เป็นสาขาเดียวในประเทศไทยที่สามารถตรวจโรคตาได้เช่นต้อกระจกจอประสาทโดยจักษุแพทย์ค่ะ วันนี้เราก็มาทำการตรวจสายตาและสุขภาพตาแบบละเอียดครบ สิบหก ขั้นตอนค่ะ ซึ่งทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็จะตรวจโดยผู้เชี่ยวชาญอย่างนักทัศนมาตรและจักษุแพทย์นะคะ ตอนนี้เราก็มาตรวจสายตรงสายตานะคะ กับนักทัศนมาตรก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเข้าพบจักษุแพทย์นะคะ คุณหมอเนี่ยออกตรวจเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ ซึ่งการตรวจที่เนี่ยมันเทียบเท่าระดับโรงพยาบาลเลยนะคะ หากต้องการตรวจเนี่ยต้องจองก่อนนะจ๊ะ ซึ่งราคาปกติในการตรวจเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นให้ตรวจฟรี ใครที่เริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาด้านสายตา แล้วก็อยากตรวจกับจักษุแพทย์แต่ว่าไม่มีเวลาไปโรงพยาบาลเราแนะนำที่นี่เลยเพราะว่าอุปกรณ์ที่นี่เขาครบครันมากๆเลยค่ะกับที่ Better Vision Prestige